สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงรุ่นพี่ที่ไม่มีรายชื่อติดในรายการ VNL กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากการให้สัมภาษณ์ของนายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ก็ได้พูดถึงประเด็นรุ่นพี่จอมเก๋านะครับ ถึงการเล่นวอลเลย์บอลต่อในอนาคต โดยได้กล่าวไว้ว่ารุ่นพี่ที่ยังสามารถเล่นได้ในมาตรฐานก็จะมีรายการสำคัญที่สามารถช่วยทีมชาติได้นะครับ ซึ่งในเร็วนี้อย่างรายการซีเกมที่เวียดนาม ก็สามารถที่จะเป็นผู้เล่นหลัก ลงช่วยศึกในรายการนี้ได้ การที่ไม่มีชื่อร่วมรายการ VNL นั้นนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่ารุ่นพี่จะเลิกเล่นไปเลยนะครับ แฟนวอลเลย์บอลสามารถติดตามแล้วก็เชียร์กันต่อไปได้นะครับสำหรับรุ่นพี่ที่เป็นดราม่าสำหรับแฟนๆ ตั้งแต่ทางสมาคมได้ประกาศรายชื่อ ส่วนตัวแอดก็เชื่อว่าการเลือกรุ่นน้องไปร่วม VNL นะครับ ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ส่งผลระยะยาวต่อผู้เล่นรุ่นใหม่อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนรุ่นพี่ที่เป็นกำลังสำคัญมาโดยตลอด ก่อนหน้านี้ก็มีแฟนๆบางคนนะครับ พูดในทางไม่ดี บางเสียงก็บอกว่าแก่แล้วยังไม่เลิกเล่นอีก แต่ก็อยากฝากผู้ดูทุกคนในบางเรื่องนะครับ ก็ดูเพื่อความสนุกและความสุข หากนัดไหนเกมไหนไม่ถูกใจก็อยากให้มองผ่าน เพื่อไม่ให้เป็นเรื่องที่ทำร้ายคนอื่นโดยไม่เจตนา จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็อยากให้ดูเพื่อบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นพี่จอมเก๋าทั้งหมดนะครับ ก็ได้ผ่านการฝึกฝนมานานนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวมานานนะครับ ก็อยากให้แฟนๆเข้าใจนะครับ เมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องเลิกเล่นเราก็คอยเชียร์และให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ ก็ ไหนๆก็เป็นผู้เล่นที่สร้างความสุขให้กับเรามาโดยตลอดระยะเวลา 10-20 ปีนี้นะครับ ก็อยากให้แฟนๆนะครับ เป็นตัวหลักแล้วก็สนับสนุนกันต่อไปนะครับ จะรุ่นพี่หรือรุ่นน้องก็เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยของเราเช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ